ข่าวดีแบตโซเดียมราคาต้นทุนถูกลงเรื่อยๆ และจะกลายเป็นตัวพลิกโฉมวงการพลังงานโลกสะอาดในอนาคตปีหน้า 2026 โดยเฉพาะกลุ่มพลังงานสำรองตามบ้าน เป็นยังไง เดี๋ยวเล่าให้ฟัง เป็นเจ้าของรถไฟฟ้าและรถอื่นได้ง่ายๆ ที่สยามอินเตอร์การประมูล ประมูลง่าย รถสภาพดี พร้อมใช้งานได้ทันที ต้องบอกว่าในปี 2025 นี้นะอุตสาหกรรมแบตเตอรี่กำลังแข่งขันกันอย่างดุเดือดโดยเฉพาะเรื่องของต้นทุนนะครับซึ่งวันนี้นะฮะแบตเตอรี่โซเดียมหรือแบตเกลือนี่เองถูกพูดถึงอย่างมาก ซึ่งบอกว่าวันนี้แบตเตอรี่นะกำลังเริ่มผลิตจำนวนมากขึ้น และราคาจะถูกลงในช่วง 2-3 ปีหลังจากนี้ ทางศาสตราจารย์หลี่จินหงจากสถาบันวิทยาศาสตร์จีนและมหาวิทยาลัยชิงหวานะครับย้ำว่าแบตเตอรี่โซเดียมไอออนไม่ได้มาเพื่อทดแทนลิเธียมโดยตรง แต่เข้ามาเติมเต็มจุดแข็งของลิเธียมที่ขาดไปนะครับไม่ว่าจะเป็นการชาร์จ discharge ที่รวดเร็วรองรับพลังงานที่ใช้สูงนะครับอย่างที่อากาศหนาวอุณหภูมิติดลบ 40 องศาก็สามารถใช้งานได้และที่สำคัญปลอดภัยกว่านะโดยเฉพาะการใช้แบตเตอรี่เก็บพลังงานตามบ้าน สิ่งที่เป็นสัญญาณบ่งบอกเลยนะก็คือ CATL ผู้ผลิตแบตเตอรี่เบอร์หนึ่งของโลกนะครับได้ลงมือจริงแล้วนะสำหรับการผลิตแบตเกลือหรือแบตโซเดียมจำนวนมากนะครับได้การพัฒนาแบตโซเดียมเชิงพาณิชย์ล็อตแรกของโลกนะจุพลังงานได้ถึง 175 วัตต์อาวต่อกิโลกรัมทำให้รถวิ่งได้เกิน 500 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ แถมภาครัฐยังให้การสนับสนุนเจ้าตัวแบตเกลือนะโดยเร่งออกมาตรฐานใหม่ทั้งในประเทศและระดับสากลนะครับซึ่งวันนี้มีมาตรฐานตัวแบตออกมาแล้วนะฮะเป็นมาตรฐานแห่งชาติ 2 ฉบับ แล้วก็กำลังร่างอีกทั้งหมด 11 ฉบับ โดยทางหน่วยงานอย่างกระทรวงอุตสาหกรรม และสำนักงานแห่งชาตินะได้ใส่ชื่อตัว SIB หรือโซเดียมนะเป็นเทคโนโลยีพลังงานใหม่เชิงยุทธศาสตร์พร้อมโยงเข้ากับนโยบายสนับสนุนโดยตรง โดยมองว่าเทคโนโลยีนี้นะจะเป็นเทคโนโลยีแบตเตอรี่ราคาถูกนะครับและจะกลายเป็นเกมใหม่ที่จะสร้างคุณค่าในวงการพลังงานสะอาด สุดท้ายนี้ทางผู้เชี่ยวชาญก็มองว่าการมาของแบตโซเดียมหรือแบตเกลือนะจะทำให้อุตสาหกรรมเก็บพลังงานตามบ้านหรือ Energy Storage เนี่ยเติบโตแพร่หลายในอนาคตข้างหน้าทั่วโลกได้นะครับแต่ก็มาดูว่าตลาดจะยอมรับกันไหมต้องมาติดตามดูกันต่อไป